สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ <laughs> ฟ้าครึ้มค่ะ ฟ้าครึ้มแล้วเราก็จะมาตัดแต่งต้นไม้เนาะทุกคน อันนี้เป็นต้นส้มนะคะ เนี่ยออกลูกแล้วค่ะทุกคนน้องหัตถิจังมากินดอกไปตั้งเยอะเลยค่ะ ดีนะที่เหลือเป็นลูกส้มให้เนี่ย <laughs> ไม่งั้นก็หมดเลยค่ะ ทุกคนดูดิเนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มเป็นเนี่ย เป็นจับลูกแล้วนะ แต่ไม่รู้จะจับหรือเปล่า จะร่วงหรือเปล่าเนาะแต่อันที่ร่วงก็มีอันนี้ก็น่าจะจับแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตอนโตกันเนาะเพิ่งซื้อมาปลูกนะคะ เนี่ยมันเป็นใบเหมือนจะมีราดำหรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราตัดทิ้งก่อนเนาะก่อนที่จะลามเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวตัดทิ้งก่อนนะคะ ไม่ได้ใส่รองเท้าแบบทำสวนมาเลย พอดีเดินมาสวนเดินเห็น เหมือนเป็นใบดำๆเนี่ย เป็นใบเหมือนเป็นเพี้ยดำอะไรสักอย่างเนาะ เดี๋ยวตัดทิ้งก่อนนะคะ เออเออ <laughs> เฮ้ยของหนาม ตัดทิ้งก่อน เนี่ย เป็นใบดำๆเขาเรียกเพี้ยเหรอ เพี้ยดำเนาะ เพนไปเรียกเพี้ยดำ <laughs> โอ้ย เพี้ยดำบัสันว่า <laughs> ตัดแต่งก่อน เรารีบตัดอ่อนก่อน ตัดทิ้งก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาจะลามเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวส้มเราจะไม่ได้กินนะคะ ทุกคนยังไม่ได้ซื้อที่ฉีดมาฉีดเลยเนาะ เออ มันต้องซื้ออะไรมาฉีดกันเพี้ยเหรอ กันเพี้ยนะคะ ไม่ใช่กันเพี้ย <laughs> เนี่ย กันเขาเป็นโรคเนาะ ต้นส้ม นึกว่าจะไม่เป็นดูสิ ตามใบเป็นเยอะแล้วนะเนี่ย โอ้ยเพิ่งเห็นค่ะทุกคน ขนาดอยู่บ้านทุกวัน ไม่สังเกตก็ไม่เห็นเนาะตัดออกก่อน นี่ประมาณสวนก็จะประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายบริเวณสวนให้ดูเนาะทุกคน โอ้ยโอ้ยเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ข้างๆดอกไม้ดูดอกไม้ข้างบ้านทุกคนนี่ เนี่ยที่สวน เนี่ยเห็นไหมเพนว่าจะไปขุดเอาดอกไม้นะเนี่ย ทุกคนดอกไม้เต็มเลยมีแต่สวยๆงามๆเนาะทุกคนเนาะว่าจะไปขุดเอาอยู่ค่ะ อันนี้ เดี๋ยวเด้อวิ่งเกือบเกือบเกือบนี่ต้นใบแมงลักใบอะไรเนี่ย ต้นโหระพาเพนปลูกไว้นี่เนาะอันนี้ต้นกะเพราเดี๋ยวตัดใบอันนี้ออกก่อน ตัดใบข้างล่างออกให้เขาโตสวยๆเนาะเนี่ย ตัดใบแก่ออกก่อนนะทุกคนให้เขางามๆเนาะแตกได้ไวใบไหนที่เป็นใบใหญ่ๆแก่เนาะอู้ย นี่เห็นว่าจะลงผักค่ะทุกคน นี่ซื้อเอาเมล็ดผักมาแล้วนี่เต็มถุงเลยค่ะ ว่าจะลงผักเนาะ วันนี้อะลงวันนี้แล้วพรุ่งนี้ฝนตกเนาะ เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำเนาะทุกคนเนาะ ลงนี่แหละที่สวนตัวเอง เพราะว่าปีหน้าจะเลิกทำสวนข้างบนแล้ว เพราะว่าทำไม่ไหวค่ะทุกคน หญ้ามันเยอะแล้วเราไม่มีเวลาดู เรากลับเมืองไทย ถ้าเราไม่มีเวลาดูแลเนาะ มันก็เหมือนแบบข้างๆ เดี๋ยวมันจะไปรกที่เขาเนาะ เราก็เลยจะปล่อยให้คนอื่นเช่าต่อ แล้วเราก็ทำสวนข้างบ้านเรานี่ แค่นี้ก็ได้เยอะอยู่นะ แล้วก็ข้างๆ รอบบ้านอีกทุกคน ดินเยอะอยู่ เออ ก็คงได้หลายอย่างอยู่ค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ บรรยากาศรอบบริเวณบ้านก็จะประมาณเนี้ย หลังบ้านก็เยอะอยู่ค่ะทุกคน ปลูกได้หลายอย่าง ขอบคุณมากๆ นะคะ บ๊ายบาย โอ้ โอ้ ถอดถุงมือ